สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน Inblackm termgame มีทั้ง ROV Genshin และ BOOMZ Origin เติมแพ็คใหญ่จาก 3,700 ลดเหลือ 2,500 บาท เติมถูกปลอดภัยต้องร้าน Inblackm termgame ถูกทะลุมิติ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฮัลโหลก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม BOOMZ Origin คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 9วันที่ 9 เดือนสิงหานะครับ ก็จะมีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่ แล้วก็มีอาวุธใหม่นะครับ มี dungeon ใหม่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยกิจกรรมดีงามนะครับ ในการอัปเดตมาครั้งนี้ก็จะมีกิจกรรมการเติมเงินที่ปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ก็คือการเติมเงินทุกวันเนี่ย จากตอนแรกเราจะได้หิน 3 นะครับ ตอนนี้เราจะได้เป็นกล่องเลือกไอเทมอัปเกรดแทน ใครที่ขาดอะไรก็สามารถเลือกได้นะครับ อย่างเช่นเราเติมครบ 5,000 ในรายวันเนี่ย 5,000 โดนัท เราก็จะได้มา 5 กล่องนะครับ เราก็สามารถเลือกหินเลเวล 3 ได้ 5 ก้อน หรือว่าจะเลือกที่เจาะรูหรือว่าเป็นอาหารสัตว์ก็ได้เหมือนกัน ถือว่าปรับเปลี่ยนมาในทางที่ดีนะครับ อันนี้ผมถือว่าดีมาก แล้วก็จะมีเติมต่อเนื่องนี่ก็เหมือนเดิมนะ เติมสะสมก็ยังคงเหมือนเดิม แล้วก็กิจกรรมใช้จ่ายนะครับ กิจกรรมใช้จ่ายรายวันเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย แต่ว่าจะมีปรับมาตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ รู้สึกว่าตอนแรกจะเป็นหินตีบวกประดับนะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นกล่องที่สามารถเลือกไอเทมได้แล้วนะครับ สามารถเลือกเป็นหิน เอาไปเพิ่มก็ได้นะครับ จากตอนแรกอาจจะได้แค่หิน 5 เนี่ย กลายเป็นว่าเราสามารถเลือกหิน 3 ไปเพิ่มได้อีก 10 ก้อนนะครับ ถือว่าดีขึ้น อันนี้นะ ก็ต้องชมเกมด้วยนะครับ เขาปรับมาอะไรในทางที่ดีขึ้น อันนี้ก็ใช้จ่ายสะสมยังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นใช้จ่ายแบบข้ามเซิร์ฟนะครับ ใครที่ใช้จ่ายมากที่สุด อันดับหนึ่งนะครับ ก็จะได้การ์ดทองสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องที่สามารถเลือกรับไอเทมได้ ก็คือเป็นประดับม่วงหรือว่าเป็นกล่องเลือกสัตว์ทั่วไป 5 ดาวนะครับ อันดับที่ 2 ก็จะมีให้เลือกนะระหว่างประดับม่วงกับไข่ 5 ดาว แล้วก็อันดับ 3 นะครับ จะได้จิ๊กซอว์ด้วยนะ เป็นจิ๊กซอว์ทอง 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็เลือกไข่ได้ แล้วก็อันดับที่4ถึง10 ก็จะได้กล่องเหมือนกันนะครับ สามารถเลือกประดับหรือว่าเลือกไข่ก็ได้เหมือนกันแล้วก็จะมีกิจกรรมที่ปรับเปลี่ยนจากสัปดาห์ที่แล้วมานะครับ ก็คือการประลองลีกครับนะครับ ในการชนะ 6 รอบเราจะได้กล่องอาวุธเดือน 7 กับหินตีบวกนะ อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันแค่ประลองทั่วไปก็ได้หินแล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรม dungeon ยังคงเหมือนเดิม แล้วก็มี ฝึกฝนมีของรางวัลนะครับทำค่า Active ให้ครบ 150 ต่อวัน เราจะได้ดอกไม้นะ 6 ดอกสามารถเอาไปปลูกได้นะครับ โดยที่ 1 ดอกเนี่ยเราจะปลูกได้ทั้งหมด ได้เป็นดอกไม้มาทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ก็อย่าลืมทำให้ครบทุกวัน กิจกรรมนี้รีทุกวันนะครับ จะอยู่ 14 วันนั่นเอง ก็เก็บให้ครบนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมออนเซ็นอันนี้ก็คือทำ quest ออนเซ็นให้เสร็จ แล้วก็ตอนนี้เขาปลดเลเวลมาแล้วก็คือมี quest สำหรับเลเวล 46 ถึง 50 นะครับ เพิ่มขึ้นมา ใครที่ level up ก็อย่าลืมรับของกันด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของ นี่นะครับกล่องรายสัปดาห์ก็รีแล้วนะครับ ไอ้กล่องที่เป็นกล่องกาชาเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมา โอเค ไปดูกันที่ กิจกรรมต่อไปเลยก็คือกิจกรรมดอกไม้นะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ ไม่ควรพลาดแล้วก็ควรจะเก็บให้ครบ ทุกอย่างที่เราจะทำได้นะ ก็ สำหรับสายฟรีเราก็จะมี2ดอกไม้2แบบที่เราสามารถเลือกได้นะครับ ก็คือเป็นดอก Forget Me Not กับดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันเนี่ยเราสามารถใช้โดเขียวซื้อได้นะครับ โดยที่สามารถซื้อได้600ดอกนะครับ ต่อ กิจกรรมนะก็คือกิจกรรมนี้มันจะอยู่ประมาณ2สัปดาห์นะครับ เราจะสามารถซื้อได้แค่600ดอก โดยการที่จะซื้อ600ดอก ต้องใช้โดนัททั้งหมด 19,800 นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู นี่นะครับ 19,800 โดนัทผูกมัด ถ้าเราซื้อ แล้วเราส่งที่ครั้งละ9ดอกเนี่ย เราส่งไปจนครบเลย เราจะได้ ตั๋วกาชาเนี่ยประมาณ330ใบนะครับ สำหรับคนที่เป็นสายฟรีอยากจะเก็บตั๋วกาชา หรือว่าอยากจะวางแผนระยะยาว ผมแนะนำว่าให้แลกตั๋วกาชาดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถมีอาวุธม่วงในครอบครองได้ เพราะว่า ไอ้กิจกาชาเนี่ยถ้าเราเก็บครบ 2,000 ใบ เราก็จะได้อาวุธม่วงมาใช้แน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดอก ทานตะวันนะ หรือว่าใครรีบอยากดันพลังก็ใช้ 99 ดอกแลกจิ๊กซอว์ฟ้า 5 อัน ซึ่งผมบอกเลยนะว่ามันไม่คุ้มนะครับ ผมว่ามันไม่คุ้ม เพราะว่าจิ๊กซอว์ฟ้าเนี่ย มันสามารถหารับได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นจาก กิจกรรมใช้เหรียญไก่แลกหรือว่าแลกจากในมิตินักรบหรือว่า อยากจะมาแลกจาก ไอ้เจ้า ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับเนี่ย นี่ ใช้จิ๊กซอว์เขียว 5 อันแรกเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอีกหน่อยเดี๋ยวเราก็เปิดไปจนครบไปเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ตั๋วกาชาเนี่ย เราสามารถได้จากการเติมหรือว่าได้จากกิจกรรม ยิงแมลงหรือว่ากิจกรรม ส่งดอกไม้เนี่ยฟรีๆนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรจะแลกจากตรงนี้นะ ควรจะเอาตั๋วกาชา อันนี้ก็จะเป็นดอก Forget Me Not นะใช้ 9 ดอกก็จะได้ 1 กล่องก็ควรจะแลกมาให้ครบเลยจนกว่าจะจบกิจกรรมนะครับ โอเค แล้วก็ กิจกรรมนี้เขาจะมีอาวุธใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ เป็น นี่เลย เป็นดอกแห่งรักนะครับ อาวุธสีม่วงชิ้นใหม่ที่ดีมากๆเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลัง ก็วิธีได้รับนะครับ วิธีแรกก็คือการ ซื้อดอกไม้ 500 ดอกแล้วก็ส่งนะครับ ส่งครั้งเดียวนะ โดยที่ อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงคำว่าส่ง 500 ดอกเนี่ย ให้เพื่อน 1 คนนะครับ เราจะได้เป็นกล่องมาสุ่มหินนะครับ มีหินเลเวล1ถึงหินเลเวล2ตามจำนวน แล้วก็จะมี ดอกไม้ด้วยนะครับ มีโอกาสได้นะ หรือว่า ถ้าการันตีก็อาจจะเยอะหน่อยก็คือส่งครบ 7,000 ดอกเราก็จะได้นะครับ สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะ แล้วก็จะมีของรางวัลสำหรับ บอร์ดการส่งดอกไม้เนี่ยก็จะได้พวก costume นะครับ แล้วก็จะมีหินอันนี้สำหรับคนที่ติดอันดับในบอร์ดส่งนะ แล้วก็การ รับดอกไม้ นี่ก็จะเป็นบอร์ดการรับดอกไม้ก็จะได้หินได้เป็นปีกนะครับ ปีกปลาคาร์ฟนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบอร์ดรายวัน ในรายวันใครได้รับมากที่สุดก็จะได้หินตามนี้นะครับ เป็นหินเลเวล1นะกับฉายา แล้วก็ มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือกิจกรรมสนุก 7 วัน กิจกรรมเนี้ย ก็วนมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แต่รอบนี้รู้สึกจะไม่มีอาวุธแจกนะ จะเป็น ยาฝึกแทน สำหรับกิจกรรมนี้ก็ควรจะเล่นให้ครบนะครับ อย่างน้อยก็ควรได้ 42 ภารกิจนะ เพราะว่าชุด costume ที่เป็น อยู่วันหยุดเนี่ย หรือว่าเป็นชุดของผู้หญิงสาวแว่นเนี่ย ชุดนี้น่ารักมากนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด จะเป็นแบบสาวแว่นนั่งเล่นเกมนะครับ นั่งเล่นเกมอยู่น่ารักมากนะสำหรับชุด costume นี้ แล้วก็ของเด็ดๆก็คือโดนัท 4,000 นะครับ แล้วก็กล่องสุ่มเศษการ์ดนี่ครับ อย่างที่ผมบอกเศษการ์ดเราหาได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เกมมันจะแจกเรื่อยๆนะครับ แต่ตั๋วกาชาเนี่ยจะได้ยากกว่านะครับ แล้วก็จะมีวิญญาณการ์ดนะครับ มีตั๋วกาชา เราก็จะได้เรื่อยๆจากตรงนี้ด้วยนะครับ ตั๋วกาชานะ ถ้าเราเติมโดนัท ซึ่งภารกิจนี้นะครับจะอยู่ 7 วัน อย่าลืมทำให้ครบนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันที่อาวุธนะครับ อาวุธชิ้นใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา ก็จะเป็น ดอกแห่งรักนะครับ ซึ่งมันเปลี่ยนของจาก กิจกรรมดอกไม้รอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วอ่ะจะเป็น รักแห่งบุปผานะครับ รักแห่งบุปผาเนี่ยสังเกตว่า status จะเน้นที่ค่าโจมตีป้องกันแล้วก็ค่ารักนะครับ หลายๆคนอาจจะ ใช้หรือว่าอาจจะไม่ค่อยชอบตรงที่ว่ามันได้ DEX น้อยนะครับ มัน PVP ถามว่าดีไหมมันดี แต่ DEX น้อยเราก็จะ โดนแย่ง turn ได้บ่อยนะครับ แต่ว่าดอกไม้อันใหม่มาเนี่ย มันดีกว่านะ เป็นขั้นอัปเกรดถือว่าเป็น ผมให้เป็นอาวุธที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะ ดีกว่าโรตี ก็มาดูนะครับสำหรับค่า status นะ ตอนที่บวก 12 นะครับ พลังทำลาย 235 นะครับ มุมเนี่ยจะได้ตั้งแต่ 15 ถึง 55 ซึ่งถ้าเอามุมมา ดูแล้วเนี่ยมันจะเยอะกว่า โรตี 5 มุมนะครับ แต่ว่าโรตีเนี่ยมุมจะอยู่สูงกว่า แต่ว่าเจ้าดอกไม้เนี่ยมุมมันจะอยู่ต่ำกว่านะครับ ก็คือ 15 ถึง 55 แล้วก็ status นะครับ ATK 237 นะครับ DEX 237 แล้วก็ค่า luck 268 จะเน้นไปทางสายโจมตี แล้วก็อันนี้จะเป็นสาย balance ด้วยนะ เพราะว่า status มันจะกระจายกระจายเท่าๆกันนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะ 200 กว่า 230 ทุก status เนี่ย เพราะว่าถ้าอย่างเป็นสายที่เป็นสายป้องกันเนี่ย สังเกตว่ามันจะแค่ อย่างนี้มันก็ 500 นะครับ แต่ว่าอันอื่นมันก็นิดหน่อยเอง แต่อันเนี้ย ผมมองว่ามันดีที่สุดแล้ว status ใกล้เคียงกับบูมแมลงเลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าถ้าเป็นบูมแมลงอ่ะ ATK มันจะอยู่ประมาณ 260 นะ DEX 260 แล้วก็ luck 260ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะประมาณนี้ แล้วก็ค่า def เนี่ยจะอยู่ประมาณ 40 หรือ 50 ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนบวก 12 บูมแมลงนะ แต่บูมแมลงค่าทำลายมันจะเยอะกว่านะครับทำลายเป็น 242 นะ ซึ่งถ้าใครที่ เล่นกิจกรรมนี้แล้วได้อาวุธชิ้นนี้มาคือจบเลยนะครับ ผม กล้าบอกกล้าพูดเลยก็คือ ถ้าคุณอยากจะได้อาวุธชิ้นหนึ่งที่สามารถใช้ได้ยาวๆจนกว่าอาวุธทองจะมา อาวุธชิ้นนี้คือจบเลย โอเค ก็ ตอนนี้นะครับเกมเขาได้มี dungeon ระดับฮีโร่เพิ่มขึ้นมาอีก 2 ดัน ก็ไม่ต้องว่างกันแล้วนะครับทีนี้นะ ก็ก่อนหน้านี้เขาจะมีดันมดกับดันไก่มาให้เราเล่นนะครับ ก็คือดันมดเนี่ยจะให้เราลงวันพุธกับวันเสาร์ดันไก่เนี่ยพฤหัสกับอาทิตย์นะครับ ก็ของรางวัลก็จะมีอาวุธม่วงนะครับ แล้วก็เป็นพวกหินตีบวก ซึ่งอันนี้เขาได้ปรับมาใหม่นะ ถ้าเปิดได้ก็จะเป็นกล่องนะครับ กล่อง ที่ได้หินตีบวกกับเหรียญฮีโร่นะ อันนี้เขาเพิ่งปรับมาใหม่ในการอัปเดตครั้งล่าสุดนะครับ แล้วก็ อาจจะมีดันใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นวังกูรูระดับฮีโร่นะครับ เลเวลแนะนำเหมือนเดิม 35-50 นะครับ ของรางวัลก็จะเป็นพวก ดาวกระจายนะถ้าจากที่ผมอ่านมาก็จะมีดาวกระจาย มีไข่สัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามา ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเป็นอาวุธชิ้นไหนยังไง เพราะว่าเขาเพิ่มมาทีเดียว 2 ดัน แต่ว่าเขาแจ้งมาแค่ ดาวกระจายอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะแจ้งมาว่ามีไข่สัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามาในดันให้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวไหนก็ต้องรอดูในวันจันทร์และวันศุกร์นี้นะครับ โอเค การอัปเดตทั้งหมดก็ประมาณนี้ แล้วก็แจ้งอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติม ก็สามารถเข้าไปเติมในเพจที่ผมแนะนำได้นะครับ ร้าน Inblack termgame นะ ก็ถ้าเราส่งดอกไม้เนี่ย 500 ดอกมันจะใช้ 16,500 นะครับ อ่ะก็ถ้าเราเติมเองมันก็จะ แพงหน่อยนะ ถ้าเราเติมเองก็จะอยู่ประมาณ 2,500 นะ แต่ถ้าคุณไปเติมร้านที่ผมแนะนำก็จะเหลือประมาณสัก 1,800 นะ ประมาณนั้นประมาณ 1,800 1,900 ก็ถ้าใครไปเติมก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ มาจากช่อง BLANK BFGO ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งเลย อ่ะโอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ